สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Decade DX K-Touch สำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของ Kamen Rider Decade ที่จะทำให้เขาสามารถใช้ร่างสุดยอดได้ในชื่อว่า Kamen Rider Decade Complete Form ซึ่งผมก็ได้มาในรูปแบบของนอกกล่อง สภาพของการ์ดก็เรียกว่ายับเยินเลยทีเดียว แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้นะครับ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยอย่างแรกก็คือ K-Touch ที่จะมาในธีมสีของ Kamen Rider Decade ในส่วนลวดลายนะครับก็จะทำมาในรูปแบบของมือถือ ด้านล่างก็จะเขียนว่า K-Touch ลำโพงก็จะอยู่ด้านข้าง ช่องสำหรับใส่การ์ด สวิตช์ปิดเปิดก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง ปุ่มกดสำหรับการปลดล็อกจากเข็มขัด และช่องใส่ถ่านจะอยู่ที่ด้านหลัง ถัดมาก็คือที่ห้อยด้านข้างที่เวลาแปลงร่างเป็น Complete Form จะต้องนำเอาหัวของ Driver มาติดไว้ที่นี่ และการ์ดที่ไว้เล่นกับ K-Touch ก็จะมี 2 ใบนะครับ ใบแรกก็คือรูปแบบของตัวเลข ซึ่งตัวการ์ดก็จะเป็นแผ่นพลาสติก ด้านหลังก็จะมีบาร์โค้ดที่สามารถไปเล่นกับตู้กันบาไรได้ และการ์ดสำหรับการแปลงร่างเป็น Complete Form ก็จะมีหน้าของ Kamen Rider Decade Complete Form และสัญลักษณ์ของเหล่า Kamen Rider รุ่นพี่ ปี 2000 2009 Mask Rider Decade ส่วน 0809 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าหมายถึงอะไรกันแน่ ในส่วนด้านหลังก็ยังคงมีบาร์โค้ดไว้เล่นกับตู้เกมเช่นเดิมในส่วนหน้าจอถ้ายังไม่ได้ใส่การ์ดก็จะไม่มีเสียงนะครับสำหรับลูกเล่นของการใส่การ์ดหมายเลขก็จะเป็นการกดเบอร์เหมือนกับการโทรศัพท์โดยที่ปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่มตกลงส่วนปุ่มกากบาทก็จะเป็นปุ่มยกเลิกลูกเล่นถัดมาคือการพูดชื่อของไรเดอร์ก็สามารถทำได้โดยกดปีของไรเดอร์คนนั้นแล้วกดปุ่มตกลง ซึ่งการกดนะครับก็จะยังมีอีกแบบที่เป็นในรูปแบบของคีย์ลัดก็ให้เราทำการกดค้างที่เลขท้ายของปีแล้วกดปุ่มตกลง สำหรับลูกเล่นของการ์ดแบบหมายเลขก็จะมีเพียงเท่านี้ เมื่อเราใส่การ์ดที่ใช้ในการแปลงร่างและทำการกดสัญลักษณ์ของคาเมนไรเดอร์รุ่นพี่ แล้วกดปุ่ม F ก็จะเป็นการเรียกคาเมนไรเดอร์รุ่นพี่ในรูปแบบของร่างสุดยอดมาใช้โจมตีศัตรู และเมื่อกดสัญลักษณ์ของ Kamen Rider Decade ก็จะเป็นการแปลงร่างเป็น Complete Form สำหรับปุ่ม C ก็จะเป็นการยกเลิกการกดปุ่มที่ผ่านมา แล้วก็มาลองแปลงร่างเป็น Kamen Rider Decade Complete Form กันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Decade Complete Form ก็เรียกได้ว่ามาแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มาลองฟังเสียงกันดูอีกครั้งหนึ่ง ถัดมาก็จะเป็นการเรียกรุ่นพี่ในร่างสุดยอดมาใช้โจมตี พร้อมกับการใช้ท่าไม้ตาย
仮面ライダーアルティメット。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX K-Touch ที่ผมว่าถึงแม้จะเป็นของเล่นเก่า สมัย 10 กว่าปีที่แล้ว แต่ก็ยังดูมีความน่าสนใจอยู่ ที่น่าเสียดายนะครับ ก็คงจะเป็นเสียงที่อาจจะดูน้อยไปหน่อย เมื่อเทียบกับของเล่นในตอนนี้ แต่ในช่วงปีที่ Kamen Rider Decade ออกฉาย K-Touch ก็เป็นอะไรที่ดูว้าวมากเลยทีเดียวสำหรับ K-Touch ตัวเครื่องอาจจะหาได้ไม่ยาก แต่ที่หายากก็คงจะเป็นการ์ดทั้ง2ใบ เพราะว่าถ้าไม่มีการ์ดก็แทบจะเล่นอะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าใครที่มีฝีมือก็น่าจะโมขึ้นมาเองได้ไม่ยาก แล้วการ์ดของ K-Touch 21 ที่กำลังจะออกจะใช้กับ K-Touch ตัวนี้ได้ไหม ก็คิดว่าไม่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะการ์ดใบใหม่ ตัวการ์ดจะไม่มีรูแล้ว แต่จะเป็นรอยบากด้านบนแทน และตัว K-Touch 21 เองก็ไม่น่าจะมีลูกเล่นการกดปีของเหล่าไรเดอร์อีกด้วย ก็คงพอจะพูดได้นะครับว่าตัวเก่าก็มีลูกเล่นอะไรที่ตัวใหม่ไม่มีเหมือนกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ